ไอ้มึงตกปลามานานยังวะ
โอ้ยกูนี่ตกมาตั้งแต่เด็กปลาตกมานานแล้วปลาหมอปลาดุกปลาช่อนปลาขยงปลาซิวปลาสร้อยปลากายปลากด นี่ถ้าประยุทธ์ไม่ลาออกเดี๋ยวกูตกอีก
กระจอกกระจอก กูเนี่ยตกมาตั้งแต่ ขวบหนึ่งอะพอกูเอาเบ็ดใส่มือเนี่ยกูตกเลยโธ่
มือมึงยังไม่แข็งแรงเลยชิบหาย
กูนี่ระดับเทพ
เทพโพงาม
เทพเจ้าอีแหละ เฮ้ยปลากินแล้ว
เอาหายแล้วมา ตกให้เด็กมันดูเดี๋ยวมึงเจอกูนี่บอกเลยนะโอ้ยมีตัวว่าตึงมือว่าตึงมือไซส์นี้บอกเลย มึงดูได้เลย
เฮ้ยสู้มือจังเลยวะ
มึงดูได้เลยนี่ตกให้เด็กมันดูเดี๋ยวกูจะอัดขึ้นมาเอาแบบม้วนเดียวจบเลยนะ เอา
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยปลาหลุด
ปลาหลุด ลอยถ้วย อีคุย
ตัวเนี้ยของกูเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ต่ำกว่า5 โลแหละของกูอะตัวเนี้ย กูรู้เลย
จ้าเป็นคนเก่ง
เฮ้ยปลากินแล้วปลากินแล้วปลากินแล้ว
มึงดูของจริงมึงดู ดูไม่ต้องพูดเยอะ อุ๊ย หลุด
ว้ายปลาหลุด
เอ้า มึงอยู่นี่วะ มึงดูนี่มึงดูของจริงนี่เดี๋ยวกูจะงัดขึ้นมาเลยทีเดียวในรอบนี้ อุ้ย เหี้ยสายขาด ของกูเนี่ยตัวนี้มีเป็น10 โลเป็นอย่างต่ำ
ปลาหลุดใครก็พูดได้
รู้เลย เนี่ยถ้าขึ้นมาได้เนี่ยใหญ่สุดเลยในวันนี้สบาย มึงไข่เนี่ย
มึงใครเนี่ย
ผมก็เด็กแถวนี้แหละผมเดินมาลาดตระเวนแถวๆเนี้ย แต่ว่าแต่นะพี่เนี่ย เบ็ดพี่สวยสวย ผมขอยืมไปตกตรงนู้นก่อนเลยได้ปะ
เฮ้ยไม่ได้หรอกเบ็ดพี่ทำมาแพงถ้ามึงใช้ไม่เป็นเบ็ดกูพังทำไงเล่า
เบ็ดหนาเอาตัวอะไรไอ้หนูเกิดมาไอโฟนดังเนี่ยเดี๋ยวปลาดึงเข้าไม้เข้ามือหัก นะเกลียดตายเลย
ไป
ไม่ได้หรอก
หลบไปเดี๋ยววัดเบ็ดเกี่ยวตาแล้วจะยุ่งไปเล่นที่อื่น
ตรงไม่เป็นหรอกรูปร่างมันนะ
เออ
เด็กสมัยนี้ ไม่มีสัมมาคารวะอะไรไม่รู้เรื่องหาอะไรเลย
เสียเวลาตกปลาหมดที่ปลากำลังกินดีๆเลยเนี่ย
เฮ้ยมึงทำอะไรวะนะ
เฮ้ยอย่าไปสนใจเลยตกปลาต่อเด็กสมัยนี้
ตกของมึงไปแล้วนะโอ้โห อยากคุยอยากคุย
นะ นะ ผมขอยืมสายกับตัวเบ็ดหน่อยดิ
ให้มันไปเถอะ
เอาเดี๋ยวจะหาว่าผู้ใหญ่รังแกเด็ก เบ็ดอยู่ในกล่องเนี่ยเอาไปใช้หยิบเอา
ขอบคุณครับนะ
เฮ้ยได้แล้วก็ไปตกไกลๆตรงนู้นเลยนะอย่าเสียงดังเดี๋ยวปลากูตื่นหมด
ขวางหูขวางตานะเขานะ
นี่ครับ
เฮ้ยปลากินแล้วปลากินแล้ว
เฮ้ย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 โอ้โห
ยังอยู่ยังอยู่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยอุ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ตกให้เด็กมันดูหน่อยวะเพื่อนเอาให้เด็กมันดูหน่อย
เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ
เออ
เดี๋ยวรู้เรื่องรู้เรื่อง
งัดขึ้นมาโชว์เด็กมันหน่อยดิวะ โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนโอ้เชี่ยปลาช่อนนี่วะโอ้ย
ดูดูดู
ตกให้เด็กมันดูไว้
ดูดิดูดิดูดิ โอ้ยไม่เท่าไรดูดูดู
เออ ตกให้เด็กมันดูดูไว้ดูไว้นี่ดูไว้ดูไว้
นี่ธรรมดาธรรมดาอันนี้ธรรมดา
เฮ้ยโอ้มึงแน่นอนว่ะเฮ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะของกูมาว่ะเฮ้ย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 โอ้ยไฟนี่ใหญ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 ่อยู่ใหญ่อยู่
ทำกันเนี้ย เออ
โอ้ยมาว่ะมาว่ะโอ้โห
ได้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 ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
โอ้ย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  โอ้ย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 โอ้
ไม่ต้องตกใจ
โห
โอ้โห ชนชน
โอ้
ชนอีกแล้ว
ตกให้เด็กมันดู นี่เรามันสุดยอดอยู่แล้ว
เท่ากันเลยเท่ากันเลยโอ้โห
เออโอ้ยได้วัดนี่โอ้โห
โอ้โห
แน่นอนว่ะ
เบื่อนะ
เออ แม่งได้ป่าบ่อยที่ผายเลยว่ะน่าเบื่อจริงๆ
เบื่อเบื่อเบื่อจริงๆ
เอ้ยปลามันเล็กว่ะให้เด็กมันเอาไปกินดีกว่ามั้งกูว่า
เห็นด้วยเห็นด้วย
ปลาไซส์แบบเนี้ยที่บ้านยังไม่กินหรอกมันทำปลาเกลือเดี๋ยวเด็กแถวนี้ก็เอาไปกินได้นะ
ปลาเค็ม ปลาเค็มกินกับข้าวต้ม
เออเอาไปกินกับข้าวต้มอร่อยเลยปลาแค่นี้ไม่กินหรอกตกทิ้งหมดแหละปลาไซส์แบบเนี้ย
A few moments later.
โอ้ยปลากินปลากินปลากิน โอ้ย แม่
เฮ้ย เหมือนมันจะใหญ่ของเราเลยว่ะ
แม่งเอ้ย ตัวเล็กก็ทุกวันเลยว่ะ ทุกวันได้ตัวใหญ่กว่านี้อีก อ่ะ เอาปลาไปกินไหมครับ บ้านผมไม่ค่อยกินปลาไซส์นี้กันนะครับมันเล็กไป นะครับ นะเอาไปแล้วกันนะครับ ตัวมันเล็กไปอ่ะถือว่าเป็นค่าสายกับค่าตัวเบ็ดแล้วกัน เนี่ยครับ
เฮ้ยถ้าตบเด็กนี่ผิดป่าวะ
เออเอาดิ
มีอะไรเหรอครับนะ
เปล่า
เป้าจะมาขอบคุณเฉยๆ
แค่จะมาขอบคุณ
ไปสิรอเฮียอะไรแล้ว
บอกแล้วอย่าไปยุ่งกับเด็กสมัยนี้
เฮ้ย ถ้าตบเด็กนี่ผิดป่าวะ
เออเอาดิเออ เอาดิ ไม่น่าไปห้าวกับเด็กมันเลยเด็กมันมีของกูบอกแล้วสมัยเนี้ย ไม่น่าเลยมึง